สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรก็พามาเบิ่งหิมะเด้อค่ะ หิมะตกขนาดค่ะ โอ๊ย มีความสุขขนาดค่ะ สดชื่นขนาดค่ะ มื้อนี้หิมะตกเด้อค่ะ หลังจากห่างหายหิมะไปโดนนะคะ มีแต่ความหนาวและหิมะเก่าๆค่ะ มื้อนี้ก็ได้พาเด็กน้อยเล่นสกีรอบโรงเรียนค่ะ เบิ่งสภาพตอนนี้เพชรก็อยู่เทิงบึงเด้อค่ะ ย่างกลับบ้านห้าโมงปกติจะมืดเดี๋ยวนี้เริ่มแจ้งค่ะ มีความสุขสดชื่น แจ้งจ่างป่างเวลากลับบ้าน เวลาไปเฮ็ดงานก็แจ้ง เวลากลับมาจากที่ทำงานก็แจ้ง นี่คือความสุขหน้าตาของคนที่มีความสุขในแสงสว่างเด้อค่ะ เพราะว่าห่างหายไปโดนที่จะเจอแสงสว่างเจอแต่ความมืดค่ะ เบิ่งเบิ่งค่ะ วิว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 ทิวทัศน์ เพชรบ่กลับบ้านเด้อค่ะ จะเลาะพาไปเบิ่งวิวสวยๆของอ่าบึง บึงของเพชรค่ะ นี่คือบึงของเพชรเด้อค่ะเด้อ สระเป็ดสระเป็ด จะปกติอ่าเคยพามาเล่นแล้วค่ะว่าอ่าเล่นสเก็ตบอร์ด โอ๊ยบ่แม่น เขาเอิ้นว่าเล่นอิหยังเกาะเล่นอ่าเขาเรียกว่าเล่นอ่าไอซ์สเก็ตค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเพชรน่าจะพาสกีมานำค่ะ แล้วเล่นสกีก่อนสิเข้าเฮ็ดงานก็คือเล่นสกีมาจากบ้านค่ะ ตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆเฮ็ดงาน พอเลิกงานก็คือเฮ็ดเล่นสกีในนี่ล่ะค่ะ เล่นรอบนี้ก็เหลือเฟือเพราะว่านี่คือบึงแบบใหญ่แล้วก็กว้างนำพร้อมค่ะ ใช้เวลาคันรอบน่าจะสิบกิโลค่ะคันสิไปกลับไปกลับจั่งซี้สิบกิโลเพราะว่ารอบนี้ประมาณห้ากิโลค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ วิวทิวทัศน์ เป็นไดค่ะความสวย ตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นบ่งามตลอดล่ะค่ะ แจ้งจ่างป่างเพราะว่าหิมะของเขาเอิ้นอิหยังเกาะหิมะตกมันก็จะให้ความขาวเด้อค่ะ เพชรสิพาบุกป่าหญ้าค่ะ มาเบิ่งป่าหญ้าอุ้ยทางนั้นก็เบิ่งสวยคือกันเด้อค่ะ เบิ่งนะเป็นป่านั่นเด้อค่ะ ดูดูดูเป็นโคนต้นไม้จะเหลียวเห็นความขาว เอ๊ะบุกไปนี่หนีบ่คะ บุกไปตรงนี้ดีกว่าเนาะบ่ต้องย่างไปทางพุ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ วิวทิวทัศน์ของทะเลสาบหรือว่าบึงเล็กๆของอ่าข้างบ้านเพชรค่ะ เพชรก็พามาย่างในป่านำพร้อมแต่บ่ได้ถ่ายรูปป่าให้เบิ่งหลายๆเด้อค่ะ เพราะว่าอ่ามืดนิดนึงค่ะ สภาพก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็คนเส้นทางคนก็สิย่างไปมาหรือว่าแล่นออกกำลังกายเป็นเส้นทางที่แล่นรอบสระเป็ดค่ะ สระเป็ดที่ว่าเพชรอ่าเคยให้เบิ่งทั้งหน้าร้อน หน้าหนาว หน้าใบไม้ผลิจักหน่อยหน่อไม้อ่าหน้าใบไม้ผลิก็สิเกิดขึ้นนะคะ ข้างๆนี่ก็สิเป็นแต่ดอกไม้สีขาว เขาเรียกว่าหวีดไว้ ตอนนี้ก็หวีดไว้ หวีดไว้ก็คือเส้นทางสีขาวเด้อค่ะ แต่ตแต่ตอนนี้ขาวคือขาวหิมะค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สวัสดีค่ะ